สวัสดีค่ะ เซลล์นุ้ยอีซูซุซอแสงมงคลสายเอเชียค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกท่านนะคะ มาร่วมแสดงความยินดีกับคุณลูกค้าอีซูซุอีกหนึ่งท่านนะคะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับคุณลูกค้าท่านใหม่กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
น้องจีนค่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมทองปานขวัญเฉลิมนะครับชื่อเล่นชื่อจีนนะครับ
ค่ะ
วันนี้
เป็นไงบ้างคะรับรถใหม่ป้ายแดง
มา รู้สึกดีใจครับรู้สึกสวยครับถูกใจมากเลยครับพี่
ค่ะ <laughs> ค่ะ แล้วในส่วนของน้องจีนเนี่ยคืออ่าเรื่องไฟแนนซ์นะคะ เป็นยังไงบ้างคะรวดเร็วทันใจไหมคะ
ครับสำหรับไฟแนนซ์ไฟแนนซ์ของพี่นุ้ยนะครับผ่านไปผ่านง่ายมากครับประมาณสองถึงสามวันครับผ่านครับผม
ค่ะก็อนุมัติเลยเนาะ
ครับอนุมัติเลยครับ
จ้ะเรียกได้ว่าประทับใจทั้งรถแล้วก็เรื่องการบริการของไฟแนนซ์ด้วยใช่ไหมคะจ้ะอ่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวรบกวนน้องจีนค่ะ ฝากถึงเพื่อนๆที่กำลังคิดจะซื้อรถอีซูซุนิดนึงค่ะ
ครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหารถใหม่ครับอย่าลืมมองอีซูซุนะครับเพราะว่าบริการดีแล้วก็รถสวยมากครับ
ค่ะ
และก็ที่สำคัญนะครับเซลล์คนขายนะครับน่ารักแล้วก็ใจดีครับอะไรที่แถมได้พี่นุ้ยแถมอะไรที่ไม่แถมไม่ได้พี่นุ้ยก็จะแถมครับผมใจใจดีแล้วก็ยังสวยอีกนะครับผม
อ๋อ โอเคค่ะ
แล้วก็ อย่าลืมเพจของพี่นุ้ยนะครับที่เพจพี่นุ้ยชื่ออะไรนะ
เพจของพี่นุ้ยนะคะ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ ท่านใดที่สนใจโปรโมชั่น อีซูซุนะคะ น้องจีนก็รวมถึงเพื่อนๆน้องจีนด้วยนะคะ ติดตามพี่นุ้ยได้ที่โปรโมชั่น อีซูซุป้ายแดง by นุ้ยสุดสวยค่ะ ก็สามารถติดต่อนะคะในเบอร์โทรนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง ห้า หก นะคะ หรือ ไลน์ ไอ ดี ได้เลยนะคะที่ N I T I T S A Y A ค่ะ น้องจีนค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปส่งมอบรถกันต่อเลยเนาะค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ